สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วแล้วเราก็จะมาขายน้ำผลไม้ ใช่ขายน้ำผลไม้มาลูกค้าคนแรกของเรา เอ่อน้ำส้มใช่ไหม มันคือนะเออ ไม่จริงใช่ไหม มันคือแครอทใช่ไหม โอเคปรืด โอเคปรืด โอ้ อ๋อให้ระวังมือตัวเองด้วยอ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีอะไร ตอนแรกนึกว่าจะแบบ เออจิ้มจิ้มไปเหอะไม่มีอะไรหรอก โอเคโอ้มีให้ปักเอาแบบ ตามที่ลูกค้าสั่ง ปึ๊บโอเค นี่ครับคุณลูกค้า เอาไปเลยกินให้อร่อย โอ้ได้มาห้าร้อยเลยเหรอ ไปขายน้ำผลไม้ดีไหมเนี่ยได้ตั้งห้าร้อย รู้สึกเห็นถึงอาชีพใหม่ แม่มด ต้องการ เอ่อ กล้วยช็อกโกแลต ใช่ กล้วยช็อกโกแลต โอเค ต่อไปแก้ว ต้องการทรงนี้ นี่ต้องการนี่อืมเพิ่มสีสัน สมกับเป็นแม่มดจริงๆเลย ชึบ เรียบร้อย นี่ครับเอาไปเลยครับ อย่าเสกร้านผมก็พอ โอ้ หน้าตาคุณลุงคนนั้นคุ้นๆจังเลย อะ เอ่อ ไม่สนใจฮะ โอ้สวัสดีครับคุณลุง ร้องเพลงให้ผมฟังสักเพลงหน่อยได้ไหมโอ้โหเอาเพลงอะไรล่ะ เพลงที่คุณลุงร้องประจำเลยเพลงไหนนะเออ เจ้าหนูเข้ามานี่สิเจ้าพาไปดูของดีแหม อยู่ดีๆก็มาเพลงนี้ ว้าวว้าวว้าว ต่อไปทรงแก้ว ไฟ อืม ร้อนแรง มันคือความร้อนแรง อ่ะนี่ครับคุณลุง น้ำผลไม้แห่งความร้อนแรง ลุงกินเข้าไปได้ยังไง โอ้แป๊บๆได้ตังค์หนึ่งพันแล้วจะได้ไปขายน้ำผลไม้จริงๆนะเนี่ย โอ้ มีการสุ่ม เอาอะไรก็ได้ เอามาเลย เดี๋ยวคูณสามมานะ ไม่เอานะ ฮึบ โอ้ ได้ส้ม มันคือส้ม ชึบ ดูสิ ต่อไป โอ้ หุ่นยนต์ โอ้ โทรศัพท์ปั่น อืม รุ่นนี้แข็งแรงทนทานมาก โอ้ ไอติมด้วย โทรศัพท์รุ่นนี้แข็งแรงทนทานสุดๆไปเลย เดี๋ยวได้แก้วทรงนี้ กับสายฟ้า โว้ว ดูมีอะไรที่มันแบบวิเศษ ปักไป นี่ครับ เอาไปเลย ไม่ สุดยอดเลย แล้วว่าแต่เราเอาตังมาทำไม โอ้ ได้แก้วใหม่ แก้ว มา ต่อไปลูกค้าคนต่อไปเชิญครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขออัปเกรดร้านแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ขอบคุณครับ ลูกค้าคนนี้ต้องการอะไร อ่า ต้องการกาแฟ เอ่อ ขอโทษด้วยครับ เราไม่มีจริงๆ ลูกค้าคนต่อไป อืม สามารถดูได้ ซื้อไม่ได้ใช่ไหม นั่นนี้ ใช่ ซื้อไม่ได้ โอเค มา เชิญครับคุณนักมายากล อยากได้ช็อกโกแลตปั่น จัดไป น้ำช็อกโกแลต ชึบ ชึบ นี่สำหรับนักมายากล แต่เอามะนาวมาปักมันจะดีอ่ะ เออ มันดูไม่โอเคเลยนะ น้ำช็อกโกแลตกินกับมะนาว มันแปลกๆนะ มัน มันไม่ใช่นะ โว้ มีให้เล่นด้วย โอ้ สนุกดี นึกว่าจะแบบไม่มีอะไรแบบให้กดกดเฉยๆ อ๋อ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนี่เอง คุณต้องการดูโฆษณาเพื่อได้รับมือหยิบแบบใหม่หรือไม่ ต่อไปลุงแฟรงเกนส์ โอเค เอ่อ อืม เป็นพวกแบบ เอ่อ ผลไม้ อะไรประมาณนี้ แอปเปิล โอเค ใส่แก้ว อืม ดูดีมีระดับอ่ะ โอ้โห เย็นแน่ๆเลย กินเข้าไปอาจจะแบบสมองเลย ขึ้นสมอง ชืบปักเสร็จสิ้น นี่ครับคุณลุง เอาไปเลย แล้วตั้งใจทำเอ่องานวิทยาศาสตร์นะคุณลุง เอ้ย โอ้ จิสิตอะ ไอโฟน ผมว่าถ้าเกิดหุ่นยนต์มาน่าจะได้ใช้ iPhone โอ้ เพื่อ โอเค ไม่เป็นไร yes sir เอ่อ โอเค โอ้ ไอศครีม เป็นการแก้วแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ฮึบ โอเค เรียบร้อยนี่ครับ คุณลูกค้าเอาไปเลย กินให้อร่อยนะครับ เออ ว่าแต่ไม่เคยกินเลยนะ ไอศครีมปั่น เฮ้ย รสชาติมันจะเป็นยังไงอะ ทำไมน่าลองจังเลย ไอศครีมปั่น เฮ้ย น่าลองนะเนี่ย ไอศครีมปั่น คิดแล้วอยากกินเลย ไอศครีมปั่นอย่างนั้นเหรอ อืม ผมว่าเยี่ยมนะ ไอศครีมปั่น เพราะไม่เคยกินมาก่อนเลย ตั้งแต่เกิดมา ก็ปกติก็กินไอศครีมแบบปกติใช่ไหม ปกติเรา เราคงยังไม่กินปั่นกันใช่ไหม ไอศครีมปั่น อืม ต้องลองสักครั้งในชีวิตละ ไอศครีม โอเค หมุนสปินอีกแล้ว เอาอะไรก็ได้ เอามาเถอะ ได้หมด ถ้าสดชื่น ตืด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  ได้แจ้งก็ แจ้งก็ ไม่เอา ขอบคุณมากครับ ไปลูกค้าคนต่อไปเชิญเลยครับ โอ้ ทำไมสีดูแปลกๆจังเลย อือหือ ตื่นมาจากดินก็กินของที่ ไม่ใช่ของมาจากดินใช่ไหม แต่เป็นของเน่าเสียใช่ไหม ว้าว <coughs> โอ้โห ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลย นึบ โอเค ไม่เป็นไรลูกค้าสั่งเราก็ต้องทำ เอาไปเลยครับ ในเมื่อคุณสั่งเราก็มีแค่สิทธิ์ทำเท่านั้น สองร้อยห้าสิบ เอามาทำไม โอเค จอไป อัปเกรด เอ่อ เราไม่มีกาแฟขายนะครับคุณผู้หญิง เชิญร้านอื่นเลยครับ มา คนต่อไปครับ เชิญเลยครับ โอ้ อืม ก็ปกตินะ อ๋อ ผล เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำเพื่อสุขภาพ ชูบ นี่เป็นไง ใส่ทั้งเปลือก เขาเรียกน้ำเพื่อสุขภาพนี่ ชึบ เสร็จแล้วครับคุณลูกค้า เอาไปกินเลยครับ แหม่ คุณลูกค้าเป็นคนรักสุขภาพจังเลยนะครับ โอ้ แน่นอนอยู่แล้วครับ อ่ะ ผมไปก่อนละ คนต่อไปครับผม เอ่อ ขอโทษด้วยเจ๊ ผม เครื่องปั่นเครื่องเก่ายังใช้งานได้เจ๊ ต่อไปนักมายากล แม่ มาอีกแล้วนะครับ โอเค ชื่อ เออเออเออ เออผิดอัน เขาไม่โกรธเราใช่ไหม เขาไม่รู้หรอก แน่นอนเขาไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ เขาไม่รู้ นี่ครับ เอาไปเลย โอ้โห ไม่นะ ได้สองดาว ชึบ ปุ๊บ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  เฮือ มันก็สลับเร็วไป ใครจะมองทัน ไป ต่อไปเราขอปั่นแบบตามใจตัวเองดีกว่า ถ้าเกิดเราปั่นสูตรนี้ นี่ เราเอาไส้กรอกตามทีหลัง ปึ๊บ ปกติต้องใส่ไส้กรอกก่อน อันนี้ไส้กรอกตามทีหลัง ชึบ ดูซิว่า ว่าลูกค้าจะว่าอย่างไร นี่ครับ อ่ะ น่าจะไม่ตรงสูตรก็เลยไม่ได้สามดาว อืม ใช่ ผมคิดว่าอย่างนั้น อารมณ์แบบลูกค้าแบบ เฮ้ย ฉันอุตส่าห์สั่งอย่างนั้นเหรอ ทำไมต้องทำอย่างนี้ให้ ไม่ถูกใจเอาซะเลย ปึ๊บ อ่ะ ชึบ ชึบ โอเค เรียบร้อย เอาไปกินเลย ยู เอฟ โอ แล้วก็ปักหมุด เรียบร้อย เชิญครับ โอเค คนต่อไป เชิญเข้ามาเลย โอ้ หมุนสปินก่อน เอาอะไรก็ได้ ดอกกุหลาบก็ได้ ฮึบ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  โอ้ หมุนฟรีสามครั้ง อ่ะ ครั้งที่หนึ่ง อ่ะฮะ ครั้งที่สอง อ่ะฮะ ครั้งที่สาม เอ้ย ได้ดอกกุหลาบสมใจ ไม่ สมพรปาก ไหนคุณลูกค้า ต้องการอะไรครับ อืม สับปะรด ชึบ This is a สับปะรด มันคือสับปะรด โอเค มันเป็นสับปะรด เรียบร้อย นี่ครับคุณลูกค้า เป็นไง รสชาติผมอร่อยแบบสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ แน่นอนอยู่แล้วผมนี่แบบ This is a เอ่อ นักปั่นในตำนาน ไอ้เจ๊มาอีกแล้ว เครื่องปั่นผมยังไม่ได้เสียเลย ไป ต่อไปแม่มด ดอกกุหลาบ โอ้โห สี แดงแบบแดงน่ากลัวมาก ต่อไปไวท์ช็อกโกแลต หรือช็อกโกแลตสีขาว ทรงแก้วเอาอย่างนี้ แล้วก็ ใส่นี่ แล้วก็ผีเสื้อติด นี่ไงครับ ได้แล้วครับคุณแม่มดสุดสวย โอเค โอ้ ได้รองเท้า หน้านี้ อย่าบอกนะว่ามีรองเท้าปั่น อ่ะ ลูกค้าคนสุดท้ายของคลิปนี้ เป็นใคร อัปเกรด อ่ะ มาดูสิ เอ๊ะ ไม่ใช่ อืม ผมว่าจะเอาหุ่นยนต์ด้วย เพราะว่าตอนนั้นเราได้ iPhone มาใช่ไหมล่ะ หวังว่าหุ่นยนต์จะสั่ง iPhone ปั่นนะ ใช่ ผมอยากลองปั่น iPhone เรียบร้อย นี่ครับ กินให้อร่อยเลย จะไปเฮ้ย เย้ยเย้ยเย้ย ไม่เอา โอ้ ไม่เป็นไรครับ ผมยังไม่ต้องการลูกจ้างคนอื่น คนต่อไป ร้านเราไม่มีกาแฟขายนะครับคุณผู้หญิงเชิญร้านถัดไปได้เลย มาหุ่นยนต์นายต้องการอะไร ไอ้ฝงปั่นใช่ไหมโอ้รองเท้า รองเท้าปั่น โอเค ต่อไปไอ้ฝง ปรืดโอ้แข็งแรงมาก อืมสีน้ำน่ากินอยู่ ฮึบ อืมพอใส่สายฟ้าแล้วมันดูขลังขึ้นมาเลยอะ อ่ะนี่ครับได้แล้วคุณหุ่นยนต์ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ ฮึบ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปเอ่อซื้อของทำ ร้านขายน้ำปั่นกัน แหมได้แก้วละห้าร้อย พูดเล่น